สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนไปรับชมความสวยงามนะครับของถนนในประเทศไทยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเจ้าของช่องด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าถนนในประเทศไทยนะครับ มีการก่อสร้างมีการทำโครงการออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงชนบทนะครับ หรือว่ากรมทางหลวงอะไรต่างๆนานาเนี่ย คือปีปีหนึ่งเนี่ยจะมีโครงการทำถนนค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แต่ละโครงการเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นเม็ดเงินมหาศาลมากๆ ซึ่งก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดเจนว่าโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าการคมนาคมของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ อีกทั้งในเรื่องของถนนเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าแม้กระทั่งเส้นทางออกไปไร่นาของชาวบ้านเนี่ยยังเป็นคอนกรีตนะครับ ยังเป็นถนนดีๆเลย คลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของช่องด้วยนะครับ ทางช่องหัวใจมีตีนนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับโหนี่ทุกคนนี่คือเป็นถนนน่าจะกาฬสินธุ์ไปหาเขาเรียกว่าจังหวัดมุกดาหารเนาะ คือมันกว้างมากๆ แต่ละฝั่งเนี่ยก็จะเป็นฝั่งสวนเลนกันนะครับ แล้วจะมีเกาะกลางด้วย คือมันมันกว้างแล้วก็ถนนดียอมรับเลยทุกคนผมก็ออกต่างจังหวัดในประเทศไทยไปมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็วิ่งนี่คือเอาง่ายๆคือหลับอะ <laughs> ไม่แทบจะไม่มีหลุมมีบ่อนะครับ ถนนที่เขาทำใหม่นี่คือเจ๋งมากๆนะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าจะมีเส้นเขาเรียกว่าอะไรจราจรนะครับสองช่องนะครับแล้วจะมีช่องฉุกเฉินเนี่ยข้างๆนะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเป็นช่องฉุกเฉินหรือเปล่าหนึ่งเส้นนะครับ ไปกลับเป็นเป็นเป็นสวนเลนกันเลนละสองนะครับ ไปกลับก็สี่เลน แต่สี่เลนเนี่ยคือถ้าเอาจริงๆถ้าแบ่งเป็นสามเลนเนี่ยก็น่าจะได้ทุกคน คือกว้างมากๆ ดูเสาไฟนะ อันนี้คือ the best มากๆ มีเสาไฟ มีไฟส่องสว่าง ดูสุดยอด มีป้ายบอกอย่างชัดเจน แล้วก็เสาไฟเนี่ยก็จะมี อ่า ไอตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวสะท้อนแสงอะนะ เพื่อบ่งบอกว่าเออเป็นเสาไฟหรืออะไรต่างๆนานาเนาะ คือวิวต่างจังหวัดนี่คือสุดมากๆ สวยจริง สองข้างทางนี่คือแบบเต็มไปด้วยแบบ อ่า ผู้คน แล้วก็มีต้นไม้ มีอะไรคือสวยงามนะครับ ผมจำได้ว่าผมไปอุบลตอนนั้นนะครับ เมื่อตอนแห่เทียนพรรษา ก็สองฝั่งทางนี่คือแบบโอ้โหสวยงามมาก ถนนที่เขาทำใหม่นะ เส้นทำใหม่ผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นเส้นอะไรนะครับ ถนนหมายเลขอะไรเนาะ ดูทุกคน ภูเขา คือถนนที่มีมาตรฐานมันก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน นะครับ จะมีเส้นจราจรแบ่งชัดเจน โอ้ สุดยอดมาก นี่คือประเทศไทยนะครับ ถนนของประเทศไทยจริงๆ อ่า โครงการก่อสร้างต่างๆนานาในประเทศไทยเนี่ย มันมีเยอะมากๆ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครก็มีแบบ หลายๆโครงการมากๆนะครับ ยุทธศาสตร์แบบเขาเรียกว่าอะไร ยุทธศาสตร์ชาตินะทุกคน เออ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับ ข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็น เอ่อ เขา ช่องขาดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยจริงๆ ข้างหน้าเนี่ยจุดนี้นี่เป็นเหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คเลยนะทุกคน ก็จะเป็น อ่า การตัดผ่านถนน นะครับ ตัดผ่านภูเขานะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็มีหลายๆคนไปถ่ายแล้วก็ไปรีวิว สวยงามนะครับ ดู คือเส้นทางนี่คือแบบ โอ้โห ตรง ดิ่งเลยอ่ะทุกคน เส้นทางแบบนี้นะ ต้องหาคนคุยนะครับ เวลาขับรถนะ เออ เดี๋ยวกลัวหลับในนะครับ ถนนดีเกินไป สุดยอด คือมัน มันโล่ง มันสบายตา มันไปทางไหนก็แบบขับสบายๆอ่ะ เราไม่เอาเปรียบรถอ่ะทุกคน เอาง่ายๆ คือเราไม่ได้เอาเปรียบรถเลยนะ รถวิ่งแบบสบายๆ โอ้โห ตรงนี้น่าจะไม่ใช่นะทุกคน น่าจะอีกไกลอยู่ที่เป็นเขาช่องขาดนะ เห็นไหมจะมีป้ายกลับรถอย่างชัดเจน แล้วก็จะมีเลนแยก อ่า กลับรถอย่างชัดเจนนะครับ ดู คือถนนประเทศไทยนี่คือ อันนี้คือเป็นแค่คลิป ต้องใช้คำว่าคลิปยกตัวอย่างมาให้พี่ๆดูนะครับ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของการ อ่า ก่อสร้างถนนนะครับ หรือว่าโครงสร้าง อ่า พื้นฐานของประเทศไทยเนี่ย มันดีจริงๆนะครับ ยอมรับเลย ถึงขั้นที่ว่าเวียดนามเนี่ยยังสู้ไทยไม่ได้นะ ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานถนนในประเทศเนี่ย โอ้โห มุมนี้คือแบบ สวยจริง ซึ่งจริงๆใน ซึ่งจริงๆในภาษา ซึ่งจริงๆในแต่ละจังหวัดเนี่ย ถนนค่อนข้างจะเนียบมากๆนะครับ โดยเฉพาะถนนที่เขาทำใหม่นี่คือ เนี่ยจะเป็นสีสันที่แบบดูชัดเจนมากๆนะครับ เส้นจราจรสีเหลือง เส้นจราจรสีขาวนะครับ คือแต่ละเส้นเนี่ยจะมีความหมายมากๆเลยนะ คือเส้นเหลืองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเส้นที่แบบเฮ้ยถ้าล้ำเส้นเหลืองคือเตือนอะสีเหลืองอะ ถ้าออกนอกเส้นเหลืองคือคุณอันตรายอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็เส้นจราจรที่เป็นจุดๆสีขาวเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเลนได้ แต่ถ้าเกิดว่าสีขาวยาวเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเลนได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน เห็นพี่ๆเขาพูดกันอยู่นะในกลุ่ม โอ้โห คือขับแบบสบายๆอ่ะ โอ้โห คือผมชอบอย่างหนึ่งอะทุกคนเวลานั่งรถอะ แต่ต้องนั่งเห็นวิวข้างหน้านะ ถ้าเรามองไปข้างหน้าจะ มันจะสบายตามากๆ แล้วก็ เราจะเห็นวิวข้างหน้าได้อย่างชัดเจนเลย เนี่ยแหละทุกคนจุดนี้น่าจะเป็นเขาช่องขาด ตรงนี้นะครับ นี่เลยคืออย่าง Amazing ก็คือถนนเนี่ยวิ่งตัดผ่านเขาจะสังเกตเห็นได้ว่า ถ้าวิ่งตัดเขาแบบตรงๆแบบนี้เขาจะมีการแบบ อ่า กดพื้นของเขาลงนะครับ หรือว่าพยายามทำให้ภูเขาเนี่ยมันต่ำลงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันมีความแบบลาดเอียงจนเกินไป หรือว่ามีความชันจนเกินไป นะครับ โอ้ตรงนี้แหละคือจุดไฮไลท์ของถนนเส้นนี้เลย เขาช่องขาดนะครับ ข้างหน้าก็จะเริ่มลงละ จริงๆแถวๆมุกดาหารเนี่ยบริเวณ หน้าด่าน อ่ามิตรภาพไทยลาวนะทุกคน ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นผมจำไม่ได้ว่าเป็นถนนหมายเลขอะไรนะครับ แต่เขาทำใหม่เป็นคอนกรีตคืออย่างเท่อย่างสวยอย่างดีอะนะครับ ทั้งๆที่ถนนเก่าก็ยังไม่ไม่ได้ผุไม่ได้พังไม่ได้แตกไม่ได้หักเลยนะ แต่ก็รื้อออกมาใหม่แล้วก็ทำใหม่อะ คือสุดยอดนะในเรื่องของการทำถนนของประเทศไทยนะครับ แล้วก็อีกทางเนี่ยวิศวกรไทยก็ คือไม่แพ้ชาติใดในโลกอะ ถึงขั้นที่ว่าวิศวกรไทยอะ ไล่วิศวกรจีนกลับไปเรียนมาใหม่เลยนะ ตอนที่สร้างรถไฟไทยจีนอะ คือไม่ได้มาตรฐานของวิศววิศวกรไทยอะ วิศวกรจีนอะนะ เออ เห็นข่าวแว่วๆออกมาคือสู้วิศวกรไทยไม่ได้นะครับ เนี่ยทุกคนคือ มันเป็นภาพบรรยากาศที่เห็นแล้วคือมันสบายตามากๆ คือพูดตรงๆนะ ทาง หลักๆจากเวียงจันทน์เนี่ยวิ่งลงไปปากเซอะ ยังสู้เส้นฝั่งเดียวไม่ได้ บอกตรงๆจริงๆเนี่ยมันต้องมีทางแบบนี้สวนเลนไปสองมาสองแบบนี้นะทุกคน คือมันเป็นถนนเส้นหลักเชื่อมระหว่างเหนือจรดใต้มันต้องดี นะครับ แต่ไม่ต้องไปพูดถึงว่าประเทศไทยเชื่อมใต้เชื่อมเหนือดีขนาดไหนนะทุกคน โอ้ เส้นสมุทรสงครามไปชะอำอะไรพวกนี้ โอ้ถนนนี่คือแบบ แถวช่วงแบบ สนามเทพนครน่ะ คือโอ้โห สุดยอดมากๆนะครับโอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับที่อยากจะมาพูดถึงในเรื่องของถนนของประเทศไทยเนี่ยดีมากๆดีจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้โม้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เห็นสิ่งที่นำเสนอคือถนนจริงๆนะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ